สวัสดีครับ
ผมชื่อ ตินะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผี กับน้องข้างบ้านกัน เออมาช่วยแนะนำหน่อยดิบุญ แนะนำชื่อดิแนะนำชื่อ
อะไรนะ
แนะนำชื่อ แนะนำตัว
ชื่อบุญครับ
นะ ตอนนี้ติผมกับน้องบุญก็จะมาเล่นเกมแนวผีกัน ก็ขอ คนละไลค์
เล่นเกมแนวผี
กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อต่อไปกันด้วยนะครับ อืมมามาเราสองคนเลยมา
ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สองคนเลยบุญ ไปดิไปนั่งรอไปนั่งดิเออไปนั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นข้างหน้าพี่อ่ะ โอ้ยบุญไอ้ อ่านั่งเลย
เอาบารมีไป
นั่ง
ทำอะไรวะ
โอ้ ตรวจสอบวิทยุ
สักพักง่วงนอนแล้วเนี่ย
ไอ้บุญลองเดินดิลองเดินดิ เก็บขยะบนพื้นบุญ
อืม
ไอ้กุ้งนะ
เนี่ยกูเนี่ย
เออ ไม่ใช่กูบ้าละ
Multiple people have gone missing over the past few days. If you see anything out of the ordinary, report it immediately. Try to stay inside if possible.
เฮ้ยโหปิดหน้าต่างไอ้บุญไปปิดหน้าต่างพี่มาปิดหน้าต่าง
เบียวหนังจริง
ไฟดับ
ต้องลงไปอีกโอ้
ระวังนะเว้ย
โอ้ย
พี่ตีอยู่ไหน
เจ็บปะวะ
อืม
โอ้เสียงเสียงเหี้ยอะไรวะ
กลับกลับกลับ
ไปดิวิ่ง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 
กดวิ่งยังไง
เดินมาเร็วเดินมาโอ้ยปีศาจไอ้เหี้ยปีศาจเลยครับมึงเดินช้าจังวะหนีผีไม่ตายเหรอวะ
วิ่งกดตัวไหน
ยังไม่รู้เลย
ฮะ
พี่ไม่รู้ปิดประตูปิดประตูปิดไฟปิดไฟ ต้องสัญญาณที่ผิด ผิดจุดต้องอัปเดต ก่อนอื่น โห ไอ้บุญ บุญลงมา บุญลงมา
บุญติด
ติดเหรอ ติดบ้างแล้วมานี่มา
ดูแล้วดูแล้ว
มานี่มานี่มา
All you need to do is hold the lever down until the button turns green. Once it does, you need to get out of there, fast. The boards you are standing on aren't designed to hold weight for more than a short period of time.
กู ตกไอ้เหี้ยขึ้นทางไหน วะ กูขึ้นผิดทางเฉยเลย เสียวหลังเสียวหลังเสียวตู้เสียวตู้ตู้ย ทำไมมันต้องมาไว้ข้างล่างเดียวทางนี้ไปไว้บนหอคอย กลัวมันระเบิดอะไรอย่างงี้ ไอ้บุญอยู่ไหนบุญน้อง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เหมือนเกมเมื่อกี้นี้เลย
ล็อกหน้าต่าง
อะไรนะ
ล็อกหน้าต่าง
เหมือนเกมเมื่อกี้นี้เลย
อะไรคือแท่งไม้วะ แท่งไม้เต็มบ้านเลย เสียงแย่วะ
เมื่อกี้นี้เห็นอยู่
เห็นใครไม่รู้ Six seven
Do you lock the doors at the Ranger Tower?
ช่วยด้วย
เชี่ยกดที่หนูอะกดที่หนูเนี่ยหนูข้างล่างอะที่อยู่ใต้ตีนเรา
ช่วยด้วย มันบั๊กแล้วบุญก็อยู่อย่างนี้เลย ช่วยด้วย มันบั๊กแล้วมันก็อยู่อย่างนี้เลย
Six seven Six seven
Help me. There's someone trying to get into my tent.
ไปบนบนดูดิต้องไปนู่นอ่ะไปไปไปเลยไอ้บุญเดินช้าจังอ่ะเดินสุดๆเด็มันเดินช้าจังวะอ๋อไอ้บุญเต็มตัวเดินกลับนะไปด้วยกันดิเฮ้ยไปด้วยกัน ไงบุญวิ่งไงล่ะ
This is a trap. Run.
หนีหนีไปไปไป เอาบีเอาบีมาดู เต้นอะ <laughs> ผีเต้น
อะไรคุณอะ
<laughs>
ไม่คุณอะ
กดวิ่งยังไง
บุญวิ่งทันปะเห็นมึงแต่เดินน่ะ วิ่งทันไหมน่ะเห็นแต่เดินน่ะ
ฮะ
<laughs> ผีเสียบตูดไปกี่รอบไม่รู้เห็นอยู่อะ
เจ็บตูด
ประตูมันเปิดอยู่แล้วเหรอ
Some sort of creature is heading towards the ranger tower. You have thirty seconds to either leave or hide.
บุญมานี่ บุญมาตรงนี้ แบบนี้นี่นี่นี่อ๋อหนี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 
บุญขอแอบตรงนี้
โคตรกากเลยอ่ะก็จบรายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเนาะเนาะเนาะอะไรของมันวะ